ระณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี แกะ เอาน้ำมนต์มาน้ำมนต์ โหนไปเอาน้ำมนต์มา
ก็วางนอนไปเลยครับ
น้ำมนต์จะมีสองทางนะครับเอามาทางนี้ อันหนึ่งขันแล้วก็น้ำมนต์หลวงพ่อปลัดสมุเจมน้ำมนต์ถวายหลวงพ่อเจ้าคณะภาคพรหมทุกหลุมเลยอยู่ตรงด้านโน้นนะ นี่หลวงพ่อ พระเจ้าคุณพระเทพสาครมุนีนะครับช่วยเจิมเสาเข็ม นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งพระประธานนะครับอยู่ใจกลางโบสถ์ นะครับจะได้วางอิฐเงินทองนาค ที่เราเป็นเจ้าภาพกันมานะครับ ก็สมมุติว่าต้นนี้เป็น เสาเข็มที่เราร่วมเป็นเจ้าภาพเอาน้ำมนต์มาพรม เอาดอกไม้มาด้วยมาโปรยหน่อย ดอกไม้ เป็นปฐมฤกษ์นะครับสำหรับเสาเข็มต้นนี้ใช้2ต้นต่อนะครับ รวมไป24 เมตร นะฮะ เป็นเสารองรับโบสถ์ทั้งหมด80 ต้นด้วยกัน ครับ
ตอนนี้เราจะไปหยอดที่เสากันนะคะ ตอนนี้เราก็ตอกแล้วของเราอยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยเราตอกไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปตอกที่เสาเข็ม
สิทธิพุทธังกิจจังมะมา อาราธนาวานาชาลีติสิทธิธัมมังขอให้ลูกสุขีร่ำรวยมั่งมีด้วยโภคทรัพย์ทุกสิ่งอย่างสิทธิสังฆังให้ เงินทองไหลหลัง ให้ชีวิตมีแต่ปังจะนั่งจะลุกก็แคล้วคลาด มีแต่เมตตามหานิยมอย่าได้ขาด มหาลาพังพระวันตุเมยกเนื้ออาจ กราบลงแทบบาทองค์เท ราจารย์